สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชาที่รักทุกท่าน รายการลูกทุ่งดาวประดับใจ วันนี้ตามติดชีวิตการทำงานของน้องแอ้มอีกสักวัน เมื่อวานนี้ครับที่วัดดอนมนอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เป็นการแสดงภาคกลางวันท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ แต่ก็ทำอะไรกับความตั้งใจของน้องแอ้มไม่ได้ น้องแอ้มทำการโชว์ร้องเล่นเต้นรำให้กับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับผู้มาชมการแสดงตั้งแต่ต้นจนจบรายการ เรียกว่าม่วนคักคักน้องแอ้มจัดให้ ที่ดีใจเห็นบรรดาแฟนคลับของน้องแอ้มมากันเต็มลานวัด รอยยิ้มเสียงหัวเราะร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน หลังจากจบการแสดง รอถ่ายรูปคิวยาวยิ่งกว่าการร้องเพลงเสียอีก อีลาสู้กับความเหนื่อยสู้กับแสงแดดเพื่อคนที่รักอย่างเต็มใจ และวันที่ 6 มีนาคม 2566 อีลาแอ้มชลธิชาทำการแสดงก่อนพี่มนต์แคนแก่นคูนที่วัดพระธาตุหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี งานนี้ม่วนคักคักมีฮักมาฝากอีกเช่นเคย พูดถึงวัดพระธาตุหนองบัว เป็นวัดใหญ่กลางใจเมืองอุบลราชธานี พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์จำลองมาจากเจดีย์พุทธคยานประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2500 เพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบ 25 ศตวรรษของพระพุทธศาสนา องค์พระธาตุบรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้กับประชาชนได้สักการะยอดพระธาตุเจดีย์ประกอบด้วยทองคำหนัก 31 บาท วัดพระธาตุหนองบัวตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ 50 ไร่กลางใจเมืองอุบล ไปมาสะดวกสบายนะครับสำหรับค่ำคืนนี้อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจน้องแอ้มชลธิชา ลูกสาวลาครูสลาธิดายักคุซุปตาชานุมานแห่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ